สวัสดีครับผม เหตุไฟไหม้ หญ้า
พนักสีบรรเทาหนึ่ง
สองบรรเทาหนึ่ง
ที่ข้าง
ให้ให้รถที่รถเปลี่ยน ให้เข้าทางซอยสองหนองคูนะเปลี่ยน
เกาะกลางน้ำศรีสะเกษครับผม
แปด
มีคนเมายาจุดครับ ขณะนี้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเข้าระงับเหตุ สองศูนย์หนึ่งครับผม จุดเป็นหย่อมเป็นหย่อมครับ จุดเผาเป็นหย่อมเป็นหย่อม ทำให้ ควันขโมง รบกวนบ้านประชาชน
มารีเลย์ใส่เบอร์เจ็ดครับ
ขณะนี้ไฟยังลุกลาม ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
หนึ่งศูนย์พนังสี รุ่นหนึ่งศูนย์พนังสีว่าสอง
ไฟยังไม่ลุกลาม
รุ่นหนึ่งศูนย์พนังสีว่าสองเปลี่ยน
ต่อเนื่องเลยครับ
สี่บเจ็ดร่วมที่รุ่นเจ็ด เพราะที่รุ่นเจ็ดน้ำหมดแล้วให้ไปรีเลย์น้ำด้วย
ขณะนี้ไฟยังไม่ หนักเลยครับ พร้อมกับมีลมมาด้วยครับผม
เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ด ใช้ปืนถึงไม่เปลี่ยน เป็นเป็นซอยสองเข้าซอยสองเข้าซอยสอง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็กำลังควบคุม กำลังควบคุมเพลิง ไหม้ป่าหญ้าอยู่ครับ
ให้พี่รุ่นสิบเข้าซอยสองพอเลี้ยวเข้าซอยสองเสร็จแล้ว ซอยแรกซ้ายมือตรงเข้ามาเรื่อยๆเปลี่ยนเป็นซอยเล็กเป็นซอยรถสองรถดำ ที่รุ่นหนึ่งศูนย์ สองเพื่อ
เอาก่อน
เอา
ก่อนกันยังไงวะ
เป็นซอยสองเป็น เป็นซอยแรก
มันไม่มีน้ำ
ด้าน ซ้ายหรือด้านขวามือหนอ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสอง หนองคูพอเลี้ยวเข้าซอยสองหนองคูเสร็จแล้วให้เลี้ยวซ้ายทันทีเปลี่ยนซอยแรกเลยเปลี่ยน รุ่น
ไฟไหม้หญ้าลามขึ้นสูงแล้วครับ
หนึ่งศูนย์ เข้าซอยแรกเลี้ยวซ้าย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ป้องกันกำลังงาบ
ซอยแรกของซอยสอง แปดไหม